สวัสดีครับ ยินดีต่อโอ้โหปิงรถทันทีต้อนรับเข้าสู่ Infinite Laugh Channel ทุกท่านอยู่กับผมฮาจิเมะและคุณจอห์นชาวไร่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ในเกม Magicka บ้าเลือดนะครับวันนี้แล้วก็
ใช่เหรอ
เล่น part เล่น part แรกก็ไม่เสียเวลาก็ไปกันเลยครับ
มา
อ่ะ สามสองหนึ่งนะครับ
โอเค
โอเค
Stay a while and listen.
อ่าอยู่นิ่งๆ
เฮ้ยว่า
แล้วฟังเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องเอง เรื่องเกี่ยวกับ
Story of dungeons and dragons,
ถ้ำมังกร ออร์ค
of orcs and goblins,
กอบลิน โก
อืม
ผี
ghouls and ghosts,
ราชพระพระราชาและพระราชินี
อืม
และสิ่งที่
most important,
สำคัญที่สุด
of wizards and
พ่อมดและแวมไพร์นี่คืออ่านี่คือ
story of wizards.
เรื่องเล่าเกี่ยวกับพ่อมด
Once upon a
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ใน
known as
ดินแดนที่เรียกว่ามิดการ์ด
there lived a powerful
มีเอ่อมีพ่อมดชื่อกริมเนอร์ ผู้แสวงหา
power of all
อ่าพลังแห่งเวทมนต์ทั้งหมด
spells crafted in
เวทมนต์
long forgotten.
อ่าโบราณ
With such knowledge,
สร้างใน
enable the
ในเวลาที่ถูกลืมนะครับ
to spread eternal peace
ก็ ด้วยความรู้ที่เขามีเขาสามารถ เอ่อ เอ้ยอ่านไม่ทัน
ทัน
Instead felt threatened by his ambition.
แต่ ศาสศาสนาจักรก็กลัวพลังของเขา
And devised a
เอ่อ
เอ้ย
treacherous plan.
เขาพวกศาสนาจักรก็เลยวางแผนชั่วร้าย
So, Grimnir's disciples were expelled from the order,
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ทำไมกูขึ้นหน้าดาวน์โหลดเลยวะ
เขา
himself
<laughs>
for all
ก็ ผมหัวห้องนี่ว่า
at world's end.
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไรครับ
Dangerous lust for knowledge.
เรื่องทุกอย่างเป็นเพราะความอยากได้ในความ
Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe.
อ่า
เอ้ย
Aside from the increased number of monsters.
อ๋อ พอพ่อมดคนนี้ไม่อยู่มาปราบความชั่วร้ายไอ้พวกปีศาจก็เลยออกอาละวาดนะครับ
อืม อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วก็แน่นอนผู้อ่าแม่ทัพข่าน ผู้รวบรวมออร์คเผ่าพันธุ์ของออร์คเข้ามาในเมืองฮาวิน
แม่งเหมือนในเรื่องของปิดเลยวะ
อะไรนะ
ของปิด
ใช่ <laughs> เขาคงใกล้ๆกันมาประมาณนั้นแหละ
เคยดูวะเคยดูวะ อืมออกแม่งหน้าตา
แบบหน้าตาเหมือนคุณประมาณนั้นแหละ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ก็ไม่แพ้กันหรอก
โอเค
อืมชนะกูด้วยซ้ำ
โอเค
พูดมอร์นิ่ง
สวัสดีตอนเช้าแล้วพ่อมดหนุ่มทั้งหลายนี่คือเอ่อนี่ฉันเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยพ่อมดชื่อแรดนะครับ ไม่ใช่แวมไพร์ไม่อ่านเร็วจัง เออข้าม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 
อืม
แบะ แบะ
เดี๋ยวเจ๋งเหรอพี่เหรอเอ๊ะ
แบะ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  แบะแบะ
เอาไปเด็ด ไปเถอะ
อ่ะโอเคสนุกแล้ว
เดี๋ยว
ก่อนอื่นก่อนใดครับยังเรายัง ใช้เวทไม่ได้นะครับ อันนี้
เอาเหรอ
ตัวผมก็ไปซื้อ
จะฆ่าไม่หน่อย
ดีแอล ซี มานะครับก็หน้าตาตัวคล้ายๆจะเป็นคล้ายๆ ด็อกเตอร์ดูมใน Fantastic Four นะ ของคุณจองก็ยังเป็นตัวละครแรกเริ่มนะครับ
อืม เออ
เออไม่ต้องไม่ต้องฟังเขาครับเราเราจะข้ามไปเลยครับ
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีทุกคน
เฮ้ย
แล้วข้างข้างใต้ใต้ดินมีปาร์ตี้ช่วยกู้โลกนะไปกินชีสที่อยู่ข้างล่างกันเถอะชีส
กิน
เกี่ยวอะไรกับชีสครับกู้โลกนี่เกี่ยวอะไรกับชีสครับ
ชีสหรือชีส ก็ ก็เวลากู้โลกใช่ป่ะครับ
หิวใช่ไหมครับ
ใช่ไหมเวลา ยู เอฟ โอ มาเราก็ปาชีสใส่เขา
อ๋อ
เขาจะเหม็นชีสแล้วเขาก็ตาย
อ๋อนี่เป็นความรู้ใหม่นะครับ โอ้ยลูกโป่งครับระวัง
เป๊ะ โอ้โห
โอ้โห เซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์เลย
เด้อ
เราจัดปาร์ตี้แล้วเราคงชีสเราคงหมดแล้ว แต่เพิ่งโกรธไปเบลลิก ไปที่หอคอยตะวันออกเพื่อเอามาอีกนะครับ เอากะให้อิ่มเลยนะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
อู้มา
อู้
เขา
อื
โอ้โหเขาเสกเวทมนต์แล้วโอ้โห
มเวทมนต์ใหม่ อืมโอ้โหเวทมนต์มึงทำกูร่วงเลย
นะครับอะไรใหม่นะครับ แบบแบบจูบพื้นอร่อยเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โห
นั่นนั่นใช่ชีสป่ะ
ไม่น่าใช่นะ เป็นอะไรไหมข้างล่างอะ เราหาทางออกจากดันเจียนว่าในขณะที่เรากำลังซ่อมนะครับอ้าวกาจะขังงูเลยครับ
ดัน <laughs> ชิบหาย
บานาน่านะครับบานาน่าที่ผมผมก็
ดันดันเจียน
อ่า ผมก็ไปแอบเล่นมาก่อนแล้วนะครับ
อ่า
อ่า
กูได้ละ
อะไรเนี่ยผมได้แล้ว โอ้โหโอ้โห
โอ้ โหโอ้โห
โอ้
ไม่รออะไรเลย
โห โอ้โห
แล้วไงต่อวะ
ผมก็แอบไปเล่นมาก่อนแล้วนะครับ
อ๋อ ชั่วร้ายอันเนี้ย
ชิฟ
ฮิวแบบรัวๆฮิวแบบรัวๆนี่ดูท่าดูท่า
อืมตบอืมตบ โอ้โหยิงสายฟ้าแบบด็อกเตอร์ดูเลยครับใน X-Men ตบ
มึงพอเหอะ
โอเคเราเลิกโซนแล้วไปได้แล้ว
อืม
ผมก็แอบไปเล่นมาก่อนนะครับอ่าถ้า เป็นบาร์คำคำว่าบานาน่าถ้าเรากดไปมันจะเป็น skip tutorial ทั้งหลายซึ่งเราจะไม่ทำกันนะครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่ะกดเราจะใช้เวทดินกันนะครับกดตัว ดีครับ โอ้
อย่างนี้ปะ
เอาเล่นอะเล่นอะ เล่นอะเล่นอะ
อ้าว
เราจะเผากันครับ
กูผิด
โอ้ยโอ้โหโอ้โหเล่นอะ
อย่างนี้ ชัวร์เลย
โอ้ยอย่าเดี๋ยวตาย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 เดี๋ยวโอ้ยตาย
แน่นอน
ตายก็หมดแล้ว
มามันก็ตายแล้ว
<laughs> เปิดมาก็ตายเลยทีเดียว ตาย
เออ
โอ้เดอะโซนกันนะครับ แต่เราก็ผ่านครับเราจุดไฟตรงนี้ได้สำเร็จ <laughs>
ฝีมือผมไง ไอ้จ๊ะ
อย่าอย่าฟัน
เฮ้ย
ฟิวโอ้โหเฮ้ย
นี่เหงือกเหงือกไม่ได้ฟันเหงือก
เฮ้ยทำทำซีเรียสกันก่อนอย่าเพิ่งเล่น
โอเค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  โย
อู้พลังฟิวจุดไฟกันนะครับต่อไป
โอเคจุดไฟเห็นนะ
ปู โอ้โห จะเล่นนะจะเล่นนะ ติดไฟเลยเนี่ยอุ่นเลยเนี่ยแบบพักคุมอุ่นโอ้โห อยากลงไปว่ายน้ำจังเลย
ไม่ตรง อะไรนะ เอา แล้วกูอะแล้วกูล่ะ
อ่ะ เรื่องของมึง
แล้วกูล่ะ
โซนเองนะครับ อ่ะได้เวทสายฟ้าแล้วครับจังหวะนี้กด A ใช้นะ ฟิวช็อตสายฟ้า
เฮ้ย
เย้
ไม่จะช่วยเลยไหมเนี่ย
ยังใช้เวทฟื้นคืนชีพไม่ได้นะครับ
แอมาละ
อ่ะฟื้นมาแล้วนะ
จุ๋ม
อุ๊อืดับไฟ
อะไรวะ A F
โอ้หือ
เฮ้ยเล่นเล่น
เอ
ก็มันเจ็บเจ็บ
เอ้ยเราจะจุดไฟเราจะจุดไฟฟ้ากันนะครับ
เฮ้ยไฟไฟฟ้าจุดไม่ได้วะ กูตัวเปียก
กด F ดิอ่ะกด
เออ
F กำลังจะบอกไปกด F แล้วเมาส์กลาง กด A Shift เมาส์ขวา เออ
อะไรวะกด A
กด A Shift เมาส์ขวา A
อ๋อ
Shift เมาส์ขวาอ๋อเวทอย่างนี้ครับแบบเป็นบาเลีย
จางเออพอเข้าใจอยู่
เป็นบาเลียอะไรประมาณนั้น
เฮ้ย
อ่ะใช้อาเคน
บาเลีย ทำไมต้องบาเลียบาอมไม่ได้อะ
หรืออย่าหื่น
เฮ้ย
ฟิวเย่
เย่
เย่ เย่
โย่
ไร้สาระ
อืมเฮ้ยเมื่อไหร่กูจะเกิดเนี่ย
อ่ะเกิดแล้ว
มาแล้วหืมทันใจจริง
อุ้ย คุณเดินก่อนเลยครับตอนนี้เดินไปก่อนเลยครับ
ๆพลัง ได้เหรอ ได้
<laughs> โอเคขอบคุณที่เสียสละนะครับคุณผู้ชมผมจะได้ไม่ตายครับ
ตายบ่อยเลย
ต้องขอบคุณคุณจอนะโอ้โหเกือบหล่นลงพื้นนะรู้เลยถ้าหล่นลงพื้นนี่ชะตากรรมยังไง
ฝังศพกูด้วยนะ อืมกูมา
อ่ะ ดับไฟให้ดับไฟดับไฟ
ใช่เหรอ water เหรอ
เฮ้ย
เอ water
เฮ้ย ดูดีๆหน่อยครับ
water ก็
พอครับพอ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 คลิปไร้สาระนะครับ เฮ้ย เลิกเลิกเล่นได้ยังเนี่ยเอ้ย เลิกจะเลิกไม่เลิกจะเลิกไม่เลิก
โอเคเลิกเลิกเลิก โอ้ยตัวเปียกเออ
มันก็กดเวทโอเคโอ้โหระเบิดซะแรงเลย
อ่ะ
อืมดับไฟ
อ่ะโอ้ โอ้
เออ
Let it go ไปเถอะพอ
ไปเหอะซีเรียสซีเรียสเลยแหละซีเรียล นำทางเลยครับนำทางไปเลย
อู้ อ๋ออ๋อ
อื
เอ้ยกูตายบ่อยจังเลย
อืมขอบคุณที่ตายก่อนครับทำให้ผมรอด
กูตายบ่อยบ่อย
อ่ะ สนุกเลยครับจังหวะนี้
เอ้ยกูไม่หนุกอะมาแล้ว
อะไรเอ้ยอะไรอะไรอะไรหยิบอะไร อ๋อ เอ เอส อันนี้ใช้เวทวิ่งเร็วนะครับ
กดไงกดไง
วิ่งยาแบะ
เยี่ยม A S F ว่ะ แล้วก็
วิ่งผ่านไปครับวิ่งผ่านไปเลย
แฟ นี่นี่
สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแบะ ผมว่าเราต้องไปพร้อมกันนะ
เอ้ย อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอาใหม่นะครับ
แม่ง
คลิปนี้น่าจะไร้สาระนะครับ
ติวตัวเลี้ยวยังไม่จบ เอาจริงไม่ไงจบไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย ยิงผิด กดอะไรวะ ฟุ๊บโอ้
มา
โอ้โอ้
พร้อมหรือยังครับ
โอ้แป๊บแป๊บแป๊บ
ให้ช่วยไหมครับ
อะไรวะ เออ
ไม่ต้องนะครับ <laughs> แว่ง่
กูตัวเปียกอยู ไม่ทันหรอก
แบะ โอเคเราต้องกะจังหวะการพุ่งดีๆนะครับ
เอ้ย แม่งน่าสงสารเลยเกิน
คลิปนี้ถ้าจะยาวนะครับ
อยู่ตัวเลี้ยวเมื่อไหร่แม่งจะจบสักทีนะ
มันไร้สาระนั่นเอง ช็อตช็อต ทิวให้ เผา เฮ้ย โอ้โห
จอ
รวดเร็วครับรวดเร็ว
ชาร์จพลัง โยจะเอือ
<laughs> ชาร์จพลังนะครับ <laughs> นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าชาร์จพลังนะครับ
เอ๊ะ ตายกูตาย
วิ่งเร็วแหว
ไปเลยไปเลย
จะรอดไม่รอดรอดแล้วเย้
เยี่ยม
เยี่ยม โอ้โห
เฮ้ยเขายิงเนี่ย
เฮ้ยอย่าซีเรียสหน่อยซีเรียสเฮ้ยเดี๋ยวตาย คุณยิ่งเล่นไม่ค่อยเป็นอยู่
อ๋อ เฮ้ย จ้า จ้า
ซีเรียสกันหน่อยครับซีเรียสหน่อย
จ้า จ้า ค่อยดีหน่อย <coughs> โอ้ยใครวะเนี่ยไว้อะไร
โอเคครับเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคลิปยาวครับเดี๋ยวคลิปยาวไปเลยครับไปเลย เอ้ย
อ่ะ
ไปเลยครับ
อู้ฝังศพให้ ผมบดไวเหนือแสง
โอ้โหตัวอะไรอ่ะ
อืมอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้จริงเอ้ากูเดียวอะ
อืมระวัง เฮ้ย
เข้าไปคนเดียว
เฮ้ย เปิดประตูเลยครับ
เข้าไปบวกดิครับ เข้าไปบวกเลย ผมบังคับตัวผมไม่ได้ แม่งแม่งบั๊ก
เดี๋ยวครับ กด กดปุ่มที่อยู่ข้างๆนะครับ
ไม่ฮะ มัน <laughs> กูขยับตัวไม่ได้ มึงรีบฆ่ามันดิ เร็ว
ใช่เหรอ
จริง เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มันตายง่ายจังเลย
เอาอีก เอาอีก เอาอีกเอา
อื้อหือ โดน โดนแค่นี้ตาย โอ้โห ง่ายได้เหลือเกินนะครับ
ขยับได้ ช่วยด้วย
แวบไปแล้ว บ๊ายบาย ไอชิเมนเลย ตาต่อตา เย้ รอดมาได้ครับ เกิดไม่รอด
รอดมาจากถ้ำใต้ดิน เฮ้ย กูว่าเราไม่รอดหลายทีแล้วว่ะ
ใช่ครับ โชคดีเราฟื้นคืนชีพได้นะครับ
อืม ค่อยดีหน่อย
โอเคครับ เนื่องจากเขาเราขังไว้ เราเขาเขาขังเราไว้ข้างล่างเราจะต้องแก้แค้นนะครับ
แน่นอนครับทุกคนเลย โดยเฉพาะไอ้ตัวที่ยิงเนี่ย
ทุกคนครับ
แม่งหน้าตายคล้ายกันด้วย
<laughs> เอ๊ะโดยเฉพาะคนที่ใส่ชุดชุดเกราะอัศวินนะครับ เขาน่าแก้แค้นที่สุดครับ
อ๋อ โอ้โดยที่แบบใส่ชุดเหมือนแฟนตาสติกโฟร์นี่ กูใช่เลยเนี่ย น่าฆ่าเหลือเกิน นี่แน่โอ้โห
อื้อหลบได้ครับ จังหวะนี้ อืออือระเบิด
ลบโอ้
อ่ะ
ไม่ไม่โดน
ฮึอุโล อุ้ยระเบิดตัวเองนะครับ จังหวะนี้
อ้าวไม่เห็นได้เลย โอ้ได้ละ
อยู่ไหนครับ อยู่ไหน ปูเข้ามาใกล้ๆครับ
อ้าว เอออู้เกิดอู้หิวหิวอู้ยอดอาเมอาเมอาอู้อู้เออ
อื้อหื อ
นี่นะใจเย็นลูก ใจเย็น เอ้ย ปืนขึ้นเชฟื
อ ม
ปืนขึ้นเชฟหน่อย
สนุกครับจังหวะนี้
กูไม่หนุกกับมึง
แล้วก็จังหวะ
ปืนขึ้นเชฟ
จำกำจัดคนที่แบบอันตรายไปแล้วนะครับ เอาที่เหลือก็จากการคนที่แบบกากๆนะครับ สนุกนะครับ สนุก
เอ้ย เฮ้ยคุณค่าผู้บริสุทธิ์นะเนี่ย
บริสุทธิ์อะดูดิแผ่นดำๆเลยเพราะไข่เนี่ย อย่าให้รู้นะ อู้ บุ้ง
นั่น
อืมหลับอยู่ก็
เฮ้ย เมื่อไหร่จะจบเนี่ย จบเถอะ
โอเคครับ อืม โอเคฮิวให้ซึ่งกันและกันนะครับ
หิวแบบรู้ๆว่ะ
อ้าว คุณทำอะไรเนี่ย ไปไปเหอะเลิกเลิกเลิก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อ้าว
กูบอกอย่าเพิ่งไปไอ้สัส
<laughs> เมื่อกี้จะรออะไรครับ
เราเปิดสูตรอยู่
เปิดสูตร
เออ
สูตรอะไรครับ
<coughs> เสือก
ไปเถอะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงดิ S E F คืออะไรวะ อะไรวะ
โอ้โห สุดยอดครับ
เป็นไงกูเร็วกว่า
<laughs> สุดยอดครับไปเถอะ โอ้นั่นต้องเป็น เอ่อ
ฝีมือก็เป็นแน่นอนเลย
พลธนูของกอบบินยิงแม่นมากครับ เออนายนั่นเอง
โอ้
เอ่อ นายไปทางเหนือ ต้องระวังพวกกอบบินไปด้วยนะครับ
เอออย่างนี้นี่เองเฮ้ยมึงช่วยก่อน
ปล่อยปล่อยศพเขาไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเผาศพเขานะครับ
เอ้ย อื้อหือหายไปเลย
ดับไฟครับ ดับไฟ
เมื่อไหร่ช่วยกูสักทีเนี่ย
เรื่องมึง
เอา เฮ้ยช่วยกูดิ
อืมช่วย โอ้ จมดินไปแล้ว
เฮ้ย
ครับไปเถอะ
ช่วยกู
<laughs> ไปครับ
ช่วยกู นั่นติดตันเออ แล้วไอ้สัส เฮ้ย โอ้มาแล้ว
ฮิวรัวๆครับจังหวะนี้
อ๋อ Crash to desktop
เอ่อ ต้อง ต้องทำให้แม่น้ำเป็นน้ำแข็งนะ จะได้เดินข้ามผ่านไปได้
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเลิก
เกิดอะไรขึ้นครับ จะไม่รอแล้วครับ อ่ะ โอ้ ฉลาดเนี่ยครับ ฉลาด ค่อยๆเดินนะครับ
ปุ้ง
อืมฉลาดมากครับ
ปุ้ง หนาว
หนาวเนี่ย
บุ้ม
เราจะกลับยังไงครับ เป็นอย่างนี้
ไม่รู้ดิ โอ้ยาโอ้ยา
โอ้โอ้เยอะ
ชุบนี่แน่เป็นไง
เยี่ยมแล้วผมจะไปยังไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะ
ซีสอะไรวะน้ำ
กรีซคืออะไร
น้ำดิน
กรีซน้ำดินฮิว
อะไรวะคืออะไรวะ
น้ำดินฮิว เฮ้ยทำไม น้ำดินฮิว ไม่ได้น้ำดิน เฮ้ย อ่ะได้แล้วครับ
โอ้
ไปเถอะครับเสียเวลา เดี๋ยวเอ้ยเสียเวลา
เห็นด้วย
เสียเวลาเร็วเร็วเร็วกลับกลับกลับ
ไปอู้ เฮ้ย อ้า
ขอบคุณนะครับ
เฮ้ย
เอื้อกตายด้วย
ตายเลย นั่นสมเล่นนะนัก
โอเคครับต้องตั้งใจแล้วครับ
อืมเล่นมาก
จมน้ำไปแล้วโอ้โหหายใจไม่ออกเลย โอ้โหเริ่มตรงนี้เลยไปเก็บใหม่เลย กรีซเนี่ยกรีซเนี่ยไปเก็บใหม่เลย
เฮ้ยอย่าพึ่ง เอ้ย
ครับ คลิปคลิปตอนนี้ครึ่งชั่วโมงแบบไร้สาระมากเลยครับ เฮ้ยเดินลงมาได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ อ่ะ เอส เอฟ อ๋อเฮ้ยอะไรวะ
เอ เอส เอฟ
จิกกี้ แฟ อู้
โอ้โห
โอ้
ไปได้แล้วครับไปได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวคลิปยาว
เฮ้ยกูกดไม่ได้โอเค เอ เอส เอฟ ไปละ โอ้
เขาเรียกฉลาดนะครับ
เฮ้ยช่วยกูก่อน ช่วยดิ
เดี๋ยวถึงฝั่งแล้วค่อยช่วย อ่าถลายไปครับถลายไป
โคตรหล่ออะ เร็วดิ
นะ
เฮ้ย
นะ ถึงแล้วครับ
เออลืมถามทำไมเขาหลับอะครับ
เก็บกล่อง เออ ทำไมเขาหลับ ข้างบนมีอะไรครับ
อ๋อตกจากตึกนี่เองอกหักเลยนะ อ๋อ เขาอกหักใช่ไหมครับ
น่าจะนะครับ
แต่อย่างแรกมึงฟื้นคืนชีพกูก่อน
Q
ฟื้นคืนชีพกู
D W
เออได้แล้วไงฟื้นคืนชีพแล้ว โอ้ let's go
อื้อหือตกน้ำไม่ตกนะครับ
บุ้ม
จังหวะนี้ เฮ้ย
บุ้ม
เดี๋ยวก็ตายกันหมด
บุ้มบุ้มโอ้
อุ้ย
ไม่ได้มองต้นไม้บังต้นไม้บัง
บอกแล้วให้ระวัง นะ
กูตายเยอะมากนะเนี่ย
นะครับ คลิปนี้ก็ยาวครึ่งชั่วโมงแบบไร้สาระอีกแล้วนะครับ
เร็วฟื้นคืนชีพเร็ว
โอเคเราจะก็จะไปต่อเพื่อไม่ให้มันเสียเวลานะครับ
ฟื้นคืนชีพ ฟื้นคืนชีพ
ไปต่อเลยครับ
ฟื้นคืนชีพ
ไปต่อเลยครับ
ฟื้นคืนชีพ
ไปต่อ
ฟื้นคืนชีพกู
ไปต่อครับ
ฟื้นคืนชีพเร็ว
เดี๋ยว <laughs> ไปไม่ได้ โอเค
ไปได้ฟื้นคืนชีพ
อันนี้เช็คเป็นหิน checkpoint นะครับ อุ้ย โอ้โห
ควายโอ้มาแล้ว
ชวบโอเคครับ วิว
ฟิวอ้าว
ไปเลย นะครับ โอ้โห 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 วิ่งมาด้วยความเร็วแสง
อะเป็ดอะเบ็ดสิ
ข้ามครับ เขาพูดภาษาอะไรครับ กอบบินพวกนี้จะอ่อนแอกับไฟนะครับ
คน
เราต้องใช้เวทที่มีส่วนผสมกับไฟนะครับ เพื่อใช้ในการฆ่ามัน
เอออืดบุ้ม
ก็ ก็อย่าใช้ไฟ
บึ้มบึ้มโอ้คนนี้ก็เป็นตัวใหญ่นี่นะแมงบอสแน่นอนชัวร์เชื่อกู
<laughs> อย่า นี่มันหัวหน้า quest เราอย่าฆ่า
เฮ้ยเฮ้ยเน่กูบอกแล้วแม่งบอสไอ้สัส
บอกแล้วอย่าฆ่า อ้าว เฮ้ยเอาค้างค้างนะครับ
อ้าวเจอบอสอีกตัวแล้ว
เฮ้ย ค้างแป๊บนึง ค้าง
เอาค้างเหรอ
เคยหายนะครับ
ใจเย็นดิเพื่อนอ่ะยิงยิง
เห็นไหม quest หายเลยเนี่ย ไม่ได้ตังค์เลยเนี่ย
ช่างแม่งดิ
อืม ไม่ได้ตังค์
ปังปุ๊
อุ้ย กอบบินใหม่ละอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว
แมงมุม
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
แมงมุมครับ ไม่รู้จักนะครับ แมงมุมเขาอยู่หลังคา
รู้จักแต่เออแมงแมงกุจิ
ชอบกินใช่ไหมครับ
หน้าตาเหมือนมึงเลยเอ๊ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห
ปุ้ง
น้ำ
ปุ้ง
ดินฮิว แวบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย อย่า
เออ
เห็นไหม ไฟมันเนี่ย
นี่ เฮ้ยทำได้ไงวะยัดเข้ยอโอ้โหสุดยอดแหลมเป็ด
พอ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  เฮ้ย เคยเคยซีเรียสนะครับซีเรียสมันมันเปลี่ยนแล้วมันใช้เวทสายฟ้าไม่ได้ เราต้องใช้เวทไฟในการจัดการโทรเอ้ยบอกเฮ้ย ใช้เวทไฟนะครับ อุ้ยถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวใช้เดี๋ยวฮิวให้ เอื้อ Yeah นะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับ โอเคครับ ก็ผ่านแล้วนะครับ จอนครับ จอนครับ
ชูสุกแล้วเนี่ย
โอเคครับก็ ฆ่าบอสไปเมื่อกี้ก็ คุณจอนหลุดนะครับ โอเค ก็มาต่อนะครับไปผ่านเดินผ่านประตูเลยครับ
It's not my fault จะ
อ่ะก็จบ chapter ไปแล้วนะครับ
เนี่ยกูฆ่าปั๊บแม่งเลยว่า complete เลย
<laughs> จบ chapter กันไปแล้วครับยังไงก็ จะทำ part สองแน่นอนครับก็ part chapter สอง Attack of the Goblin ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอมาโอเคครับ
สวัสดีครับ
รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอมารอมัน
ชิเมะ
checkpoint มัน save ก่อน
อาชิเมะปวดฉี่
นะครับ
อ่ะ
วันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเพียงนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมฮาจิเวะกับคุณจอนชาวไร่ครับคุณจอนชาวไร่พูดอะไรหน่อยครับ
ครับเจอเจอแน่นอนครับเจอเจอเจอผมแน่นอน
เจอกันแน่นอน part ต่อไป part ต่อไปมีแน่นอนครับก่อนจะจบเราขอซนค่าซึ่งกันและกันกันหน่อยนะครับ
โอ้
<coughs>
ยโอ้โอ้เย่ โอ้โอ้ ยา โอ้เออโอเคกูตายจริง
อืมก็ถือว่า สำเร็จนะครับด็อกเตอร์ดูมใช้ได้เลยครับยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ